สวัสดีค่ะเพื่อนๆในเพจน้องๆพี่ๆนะคะ วันนี้พี่ลดาอยากจะเอาความรู้ออกมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็ได้ความรู้แล้วเราจะเอาไปปฏิบัติได้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าการมีวินัยและควบคุมตนเองได้นะคะ การมีวินัยและการสามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ ก็คือสามารถควบคุมตนเองทางด้านอารมณ์ แล้วก็จิตใจและพฤติกรรมต่างๆนะคะ ให้มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ สามารถควบคุมพฤติกรรมต่างๆ ควบคุมการพูดจานะคะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ให้มีความโกรธนะคะ อย่างเช่นถ้าเราทำการใหญ่เนี่ยเราก็ต้องรู้จักการควบคุมการพูดจานะคะ แล้วก็อารมณ์ไม่ให้ทำผิดจนกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ หรือ เราสามารถเนี่ยควบคุมจุดด้อยของเราเนี่ยจุดด้อยของตัวเราเนี่ยไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไปกระทบคนอื่นได้นะคะ หากคนเราเนี่ยมีการควบคุมและมีวินัยในตนเองแล้วเนี่ยไม่ว่าจะทำการใหญ่หรือเล็กก็จะสำเร็จได้นะคะ แล้วก็สร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเราด้วยนะคะ การปฏิบัติการกระทำเช่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นการควบคุม แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อตนเอง แล้วก็แก้ไขจุดผิดพลาดและจุดด้อยของตัวเอง ไม่ให้กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่นะคะ และจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ การควบคุมตัวเองก็มีพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อย่างเช่น การควบคุมอารมณ์โกรธเวลา มีใครมากระทบถูกเรานะคะ หรือควบคุมวินัยในการทำงาน ควบคุมวินัยในกฎจราจรของประเทศในบ้านเมืองเราหรือชุมชนเรานะคะ ควบคุมการพูดจาต่างๆ กับบุคคลอื่นนะคะ นี่คือการควบคุมนะคะ หรือควบคุมการพฤติกรรมของตัวเราเองเช่นการตื่นเช้าหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ หรือควบคุมวินัยตัวเองว่าเราจะอ่านหนังสือเล่มไหนเล่มไหนกี่เล่มต่อวันนะคะ เพื่อที่จะให้เรามีการพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ